โอ้ อย่างหลายเลยพี่น้อง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลานคำหล่าพาแซ่บ Channel นะครับ วันนี้เสนอเมนู มาพี่น้อง โอ้โห ตำข้าวโพดว่าแต่ว่า โอ้ ดู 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 พี่น้องเอ้ย ซื้อมากับตลาด CM ดู ดู โอ้ โอ้ อย่างหลายเลยพี่น้อง พี่น้อง กินคือเก่าครับ ได้กุ้งสดพร้อม โอ้ แกให้เครื่องแน่นจริงพี่น้อง เครื่องแน่นๆ เลย ดูดิ <laughs> ชิ้นใหญ่ๆ โอ้ เห็นบ่ครับ ชิ้นใหญ่ๆ เลยพี่น้อง เลย หน่อไม้ ใส่กับหน่อไม้จุ่มๆ เข้ากัน หน่อไม้ เครื่อง ซื้อกับตลาด CM เลย ก่อนเข้าบ้าน เลิกงานมาก็แวะซื้อ โอ้ ให้จุกๆ เลย ใส่กับผักกันจองอยู่ จุ่มน้ำจักหน่อย พี่น้อง พี่น้องเอ้ย นัวจริง น้ำปลาร้าครับ ใส่กับผักชีลาว กับผัก ได้หลายจริงๆครับ ซื้อมาไอ้ <coughs> หนึ่งใบแดง หนึ่งใบแดง ใหญ่เลย จุ่มๆ แซ่บ นะครับ <laughs> โอ้ ดูปลาหมึกพี่น้อง เอาดู ตัวเบ้อเริ่มเลย <laughs> หนึ่งใบแดงครับ ตำข้าวโพดรวม ดู มีฮอดไส้กรอก หอย หอยจุกๆเลย กินคนเดียวนี่บ่หมดดอก ตามด้วยผักครับ